สวัสดีค่ะ พบกับสาระด้านสุขภาพกับร้านประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกรนำเสนอโดยวราภรณ์ ตปะนิยากร การแก้ไขอาการมดลูกหย่อน กลั้นปัสสาวะบ่อยู่ ช่องคลอดหลวม ลมออกช่องคลอดด้วยตนเอง เป็นเรื่องที่ผู้หญิงเฮาควรรู้เอาไว้ เพราะว่าปัญหาเหล่านี้เฮ็ดให้บ่สำบายใจ รบกวนคุณภาพชีวิต ที่สำคัญเฮาก็อายที่จะปรึกษาหมอ การที่มีมดลูกหย่อนยาน ช่องคลอดหลวม บ่ฟิตกระชับ บางคนมีลมออกช่องคลอด เฮ็ดให้เฮาขาดความมั่นใจในตัวเอง เบื่อในการมีเพศสัมพันธ์ เฮ็ดให้สมรรถภาพทางเพศเสื่อมลง กับการที่กลั้นปัสสาวะบ่ได้ ก็เฮ็ดให้เฮาบ่อยากเข้าสังคม ย้านไปปัสสาวะแล้วเปื้อนผ้านุ่ง ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนผู้อื่น บางคนถึงกับต้องใส่ผ้าอ้อมหรือว่าใส่แพมเพิร์สเพื่อป้องกันปัสสาวะรั่วซึม เพิ่มความยุ่งยากและการสิ้นเปลือง เฮามีอาการจั่งใดบ้าง สำหรับอาการของมดลูกหย่อนยานก็รู้สึกหน่วงท้องน้อย ตุงช่องคลอด ปวดหน่วงท้องน้อยด้านซ้ายหรือว่าด้านขวา บางคนก็มีอาการปวดเอวร่วมด้วย ถ้ามดลูกหย่อนคล้อยลงมาหลาย ก็สิพ้อพบว่ามีก้อนทางช่องคลอด ถ้าหย่อนออกมาหลายอีกระดับหนึ่งก็อาจสิหลุดออกมา มดลูกหลุดออกมาจากช่องคลอด ขนาดเท่ากับกำปั้นนี่ล่ะ สร้างความตกใจให้กับคนไข้ เมื่อมดลูกเฮาออกมาแล้วก็จะสัมผัสกับกางเกงในอาจจะเป็นแผลอักเสบได้ อาการกลั้นปัสสาวะบ่อยู่ ปัสสาวะบ่อย หรือว่าบางคนอาจสิปัสสาวะลำบากก็ได้ ปัสสาวะบ่สุด ต้องใช้มือโกยหน้าท้องขึ้น จึงสิสามารถปัสสาวะออกได้ ซึ่งสาเหตุเกิดจากขาดการออกกำลังกายของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน เฮ็ดให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเฮาอ่อนแอ บ่สามารถที่จะพยุงอวัยวะในช่องเชิงกรานได้ อวัยวะเหล่านี้ก็มีกระเพาะปัสสาวะ มีผนังช่องคลอด มีมดลูก จึงเฮ็ดให้อวัยวะเคลื่อนต่ำลงมา หย่อนคล้อยลงมา เกิดปัญหามดลูกหย่อนยาน ช่องคลอดหลวมบ่ฟิตกระชับ หรือว่าช่องคลอดมีลมออกได้ หรือว่าการที่กล้ามเนื้อในอุ้งเชิงกรานอ่อนแอ เฮ็ดให้หูรูดท่อปัสสาวะบ่แข็งแรงอ่อนแอไปนำ เกิดการกลั้นปัสสาวะบ่อยู่ เวลาเฮาไอ เวลาเฮาจาม หรือว่ายกของหนัก เขาเอิ้นว่า Stress Urinary incontinence หรือว่าสาเหตุผ่านการร่วมเพศมาเป็นระยะยาวนานเฮ็ดให้ช่องคลอดหลวมบ่ฟิตกระชับ การคลอดลูกโดยวิธีธรรมชาติ คนทำงานหนักยกของหนักอาชีพใช้แรงงาน หรือว่ามีอาการทางร่างกายบางอย่าง เช่นท้องผูกเรื้อรังเบ่งถ่ายโดน เบ่งถ่ายแรง เฮ็ดให้กล้ามเนื้อบริเวณที่เราเบ่งนะคะยืดยานออก การไอการจามก็สิเพิ่มแรงดันเฮ็ดให้กลั้นปัสสาวะบ่อยู่ ในคนอ้วนสิมีแรงดันในช่องท้องเพิ่มขึ้น แรงดันนี้สิไปกดทับท่อปัสสาวะเฮ็ดให้เวลาเบ่ง เวลาออกแรงหรือเวลายกของหนักก็สิมีปัสสาวะเล็ดลอดออกมาได้ หรือว่าผู้หญิงวัยทองขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนเฮ็ดให้กล้ามเนื้อลีบฝ่อลง ซึ่งการรักษานั้นมีสองแบบด้วยกัน คือการรักษาโดยการแก้ไขโดยตนเองกับการผ่าตัด ในคลิปนี้เราขอเว้าเฉพาะการแก้ไขโดยตนเอง เพราะว่าการแก้ไขโดยตนเองนั้นสำคัญต่อพี่น้อง ได้แก่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการออกกำลังกายถูกวิธี การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็คือการงดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และงดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่นชากาแฟ เครื่องดื่มชูกำลัง เพราะว่าเครื่องดื่มเหล่านี้สิกระตุ้นให้เกิดการปัสสาวะบ่อยขึ้น ดื่มน้ำก่อนนอนให้น้อยลง แก้ไขอาการเจ็บป่วยต่างๆ เช่นไอจามหอบหืดภูมิแพ้ก็รักษาให้หาย แก้ไขอาการท้องผูก การดื่มน้ำเพิ่ม การรับประทานผักผลไม้เพิ่ม ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วบ่เบ่งแรงกับบ่นั่งถ่ายโดน การควบคุมน้ำหนักให้บ่อ้วนเกินไป สำหรับการออกกำลังกายถูกวิธีนั้นสิแนะนำสามวิธีด้วยกัน วิธีแรกคือการออกกำลังกายท่าคีเกล หรือเอิ้นว่า Kegel Exercise เป็นการบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานให้แข็งแรงเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้เจ้าของ และเพิ่มความพึงพอใจในทางเพศสัมพันธ์ คือการขมิบที่ถูกวิธี เฮ็ดคือจั่งเฮากลั้นอุจจาระหรือว่ากลั้นปัสสาวะให้มันหยุดนั่นแหละ บ้านเฮาเอิ้นว่ายุ่ม หรือว่าเอิ้นว่าขมิบค้างไว้ประมาณสิบวินาที โดยการขมิบแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จนว่าฮอดสิบ แล้วก็คายออก เสร็จแล้วเราก็ขมิบใหม่นับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮอดสิบ แล้วก็คายออกนะคะ เฮ็ดไปเรื่อยๆจนว่าฮอดห้าสิบครั้ง มื้อหนึ่งเราเฮ็ดจัก สามสี่ รอบก็สิได้มื้อละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ครั้ง ทำหลายดีหลาย ทำน้อยดีน้อย เราสามารถขมิบได้ทุกอิริยาบถเด้อ บ่ว่าสิเป็นการนั่งก็เฮ็ดได้ นอนก็เฮ็ดได้ ยืนก็เฮ็ดได้ ท่าที่สอง ให้นอนชันเข่า ขาเหยียบตั้งฉากกับพื้น แล้วยกก้นขึ้นเหนือพื้น ประมาณคืบหนึ่ง หรือว่าหลายสุดเท่าที่เรายกได้ คนอ้วนอาจสิยกได้บ่หลาย คนจ่อยอาจสิยกได้หลาย เสร็จแล้วก็ขมิบค้างไว้ สิบ วินาทีคือกัน พอครบ สิบ นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วก็วางก้นลงคือเก่า เสร็จแล้วก็ยกก้นขึ้นใหม่ แล้วก็ขมิบค้างไว้ สิบ วินาที เฮ็ดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ประมาณ สามสิบ ครั้ง เฮ็ดมื้อหนึ่งก็จัก สามสี่ รอบ ท่าที่สาม การออกกำลังกายท่าลุกนั่ง หรือเอิ้นว่าซิทอัพ เป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อหน้าท้อง เพื่อให้กล้ามเนื้อหน้าท้องพยุงอวัยวะในช่องท้องบ่ให้หย่อนคล้อยลงไป และเป็นการป้องกันการอ้วนลงพุง เฮ็ดให้รูปร่างเฮาสวยงาม เฮ็ดมื้อหนึ่งจัก ห้าสิบถึงหกสิบ ครั้งเป็นอย่างต่ำ สำหรับการรักษาโดยการผ่าตัดก็ขอให้เป็นทางเลือกสุดท้ายก็แล้วกัน เพราะว่าพี่น้องเฮาสามารถที่จะแก้ไขปัญหามดลูกหย่อนยาน แก้ไขปัญหากลั้นปัสสาวะบ่อยู่ ช่องคลอดหลวมบ่ฟิตกระชับด้วยตนเอง โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการบริหารที่ถูกวิธีต่อเนื่องกันอย่างน้อย สามถึงหก เดือน อาการเหล่านี้ก็สิหายเป็นปกติ ด้วยความปรารถนาดีจากร้านประกายเภสัช อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ขอขอบคุณทุกการติดตาม เฮายังมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจ ฝากกดติดตามเพจและ YouTube ช่องประกายเภสัช หรือมีปัญหาด้านสุขภาพปรึกษาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม สอง ห้า